อืออือตามครับตาม แบบนี้นิดเดียว เอ๊ะ ขาดปะ ครับตามนี้ด้วยครับ เอ๊ะเอ๊ะ อยู่ครับอยู่วะ โอ้ยของครับ ปลาตามเนียนๆด้วยครับปลาเนี่ย ปลายังละ ของครับของ มันมันครับมันมันรอบนี้ ตามยอกๆด้วยครับ ไม่สิปลายังนะครับเด้อ ตามตึกๆอยู่ มันนะครับเด้อบ่าวอิดเด้อ โอ้ ของใช่เหรอเนี่ย จอกหน่อยครับ เต็มเลยครับ ที่หาโต๊ะครับ โอ้ โอ้ย ของ ขวานครับเออ ขวานอือซาเลยครับ เลือกให้ครับถือสะดือมันคือ โอ้ โอ้ย ถึกหลุมมันครับ ถึกหลุมมัน ปลายังไงครับหลายตัวอยู่ครับ ถึกหลุมปลาครับ มันหนีไม่แห่ครับ จะขึ้นได้บ่หันละ เออ งาใหม่หลายครับ พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง ครับ โอ้ย ถึกหลุมมันครับถึกหลุมมัน ครับ ครับครับครับดอกนี้จัง ถือเป็นหลุมมันครับเป็นหลุมมันมองนี่นี่ ยังถือไหนนะครับนี่ ผู้เถื่อบาวเอสถือหลุมนี่หลุมใหญ่แห้งเลยครับ โอ้ น่าจะ เป็นยี่สิบครับมันนี่ โอ้ ครับ ปลาโจกครับปลาโจกล้วนๆ อืม ครับมันหมานครับมันหมาน เต็มครับตอนนี้เต็มเลย โอ้ครับเต็มครับตอนนี้ครับเต็มเต็มเต็มกันนะครับด้วย กล่องลึกนี่ โอ้ครับโอ้ โอ้ โอ้ตัวสีออกสีออกครับตัวสีออกครับ ครับใส่หาเส้นกำลังหลายครับ กำลัง ปิ้งแซ่บ กำลังเอาไปหนึ่งแซ่บครับท่าน เดี๋ยวก็เผาแรงแล้วครับ เผาแรงแล้วครับเผาแรงแล้ว นี่เป็นหลุมมันครับเลือกน้ำครับ ปานถึงหลุมมันพอดีครับ โอ้ตัวนี้ใส่โลครับตัวนี้ ตัวนี้มีไซโลครับนี่ไซโลครับตัวนี้ไซโลไซโลมันหมาทำหมัน อืม บานถึงลุ่มปลาไปเนี่ยนี่แหละครับ มองยูมันเลยครับมองนี้นี่ เถื่อโดนถือเถื่อครับไม่ค่อยถือมันไปไหนดอก บนนี้น้ำได้ครับปลานี่ อยู่ลุ่มกับอยู่มองนี้แหละโบไปใช้ บ้านถือขังขามั้งครับ โอ้ ยี่สิบกว่าตัวครับมันนี่ น่าจะมียี่สิบอ่ะ ปลาโจครับปลาอีเก่งมีครับซีชาโตปลาสกาง โอ้โหครับ สกางก็มีครับ หมานครับรอบนี้หมานครับ มันหมานมันหมาน พี่น้องกันไหลมองกันเต็มมือครับผมหาปลากันเต็มเหมือนกัน หาเส้นครับมันนี่มายึดบานแหหาเส้นนะครับเด้อ มันหมานครับมันหมาน อีเก่งสองตัวครับ มันหมานครับโอ้ จังเบอร์ครับดอกนี้ จังเบอร์จังเบอร์ เศร้าครับดอกนี้มันเศร้า หมูด้วยครับบางที สมมันจริงยึกอยู่ครับ อ่ะมันหมานครับมันหมาน ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับเด้อครับสวัสดีครับมันหมานครับดอกนี้